อ่าตกตัวตกผมส่วนห้านั่นนะครับนั่น
อ๋ออ่าอ่าอ่าครับ
นั่นนะครับเวลามันจะผสมมันจะว่ายกัดกับตัวชายของอันนี้ครับเวลาผสมก็จะว่ายคอกับตัวเมียกัดข้างๆอันนี้น่าจะกัดเล่นกัดเล่นปานนั้นแล้วมัน
อ๋อ
แบบนี้ตัวเมีย
เนี่ยคือครับตัวนี้วัวตัวนี้ตัวผู้ตัวเดียว
อ๋อยังไม่ทราบนี่ก็คือของนี่ใช่ไหมที่เราเลี้ยงอยู่
ตอนนี้เรียงกับเขมีบอลหน้าบ้านนู่น
อ๋ออีบอลหน้าบ้านด้วย
ไอ้นู่นจะเป็นอีกอีกอีกสายพันธุ์หนึ่งเกิดมันดำมันจะเลยไม่ค่อยชัดมันเราจะสังเกตปลายาอันนี้ก็ไม่ได้คัดจะให้ปลามันมันกินบปลาซักเกอร์แต่มัน
ต้องให้เขาอยู่เลย อืม เวลาไม่ใช่นี่คือจับใส่น้ำพันนั้นแล้ววะ
ใส่ใส่ถุงครับตัดตัดเงียงเนี่ยมันจะมีเงียงบนนี้น่าจะตัดมามั่งแล้วต้องผมยาวครั้งแรกตอนเลี้ยงกันหมดขึ้นครบบอเนี่ยแหม่ชีดก็เรียบร้อย
ใส่ถุง
อืม
เรียบร้อย
มันเนี่ยเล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 ย
คุณ
โอ้
อันนี้ที่ไม่ไม่ไม่ค่อยซื้อ
อาจารย์ทำข้าวแมงกะพรุนนะอย่างดูนะแต่แต่ถ้าอยู่ในพันนี้คือได้มันก็เหมือนแบบในพิพิธภัณฑ์เลยแบบนั้นเนี่ย
ครับ ครับ ครับใช่
ก็จะกินกุ้ง
เย็นน้ำกับทุกวันก็เปลี่ยนเป็นประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ปลากระ ปลากระเบนไส้พันธุ์นี้ดุไหม
ดูไหมครับ
ถ้าเวลาเขาโตเต็มทีโดนโดนเบน
ไม่ไม่ อ่านั่นแหละครับเมื่อก็คือคือ
บัดห้างอ๋อคือตกใจ
ใช่ครับคือของเขาเขาจะอยู่นิ่งๆ ถ้าเราไม่ไปเหยียบมัน
แต่ถ้าตื่นตกใจเขาจะสะบัดห้างมันอยู่ห้างปลากระเบนแพงอะนะ
กับแทงครับ ใช่ครับเจ็บเนี่ยห้างนั้นมันจะตรง
นี่ตัวเล็กวันนี้ก็มีห้างห้างแพงมีเหรอคะอ๋อเขานี่อื
มีครับ อันเนี้ย ครับ
อื
ส่วน
ม
ม
ใหญ่มันไม่ค่อยแทงครับถ้าว่ามันไม่เขียดจัดหรือว่ามันไม่นี่จริง ๆ แต่ก็อย่าไปประมาณ
อืม
อืมอืม
พอถ้าแทงแล้วก็เหมือนตัวใหญ่มันครับ ประมาณนั้น
โอ้
มันมัน
พันนั้นเลยเนาะ
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าไอเนี้ยไม่ปื้อแล้วนี่โดนมั้ง
รู้เลยเหรอ
ไม่รู้ครับแต่ว่าโดนเฉียดๆอันนี้ตัวใหญ่ถ้า
อืม
อืม
ตัวแรกก็บางทีเราจับกั้นไปเนี่ยกับปลาอย่างเนี้ยถ้ามันตกใจมันจะทิมทิมทิมห้างขึ้นมาแบบนี้เลย
อืมอืมอืม
อืมบุบบุบบุบ
ถ้าผักขออิ่มเลยเดี๋ยวมันก็มันถ้าบางตัวมันก็จะขายเปลือกออกต้องตัดอืม
อันนี้ลายนี้ก็สวยที่ก็สวย
อันนี้เป็น อย่างอย่างเวลาตอนแรกผมก็จะเก็บแบบนี้แต่ก่อยพ่อทีเดียว
เวลาลูกออกมาเป็นตัวเหรอคะ
เป็นตัวก็โบ้สัตว์อย่างหลุดนมโบ้ไปยูนโบ้แล้วโบ้ลงมา
อืม
กินได้ตัวแล้วเตีย
นั่นนะมันจะดีครับตัวเนี้ยทองนะครับ
อ๋อตอนนี้พอ
ทองครับ
ดูออก
ตัวนี้ก็เพิ่งเกิดไป
เอ๊ะกินตัวกิโลไปมันกินตีอานะ
ตัวนี้ประมาณสักประมาณในบ้านเขาอะพวกนี้มันจะอะไรกว่าไส้เวเนซุเอลาจะเป็นโมโตโร่อีกตัวหนึ่งมันจะมีเส้นบิงครับมันจะคล้ายๆพวกเนี้ยแต่อันเนี้ยนี่ก็หลงผสมกันแต่ว่าตอนเนี้ยไปเสร็จแล้วคือฟ้านี่มันนี่ไม่ได้เลยครับ
อืม
มันยางเลย เนี่ยมันตัวเนี้ยตัวมันมันจะบงมันจะออกเหลวออกครับห้างหรือเหล็กลีบ
ขึ้น
นี่บอกขนาดเท่าไรได้คะ
อันนี้ซ้ำซ้ำแมทถึงได้มั้งซ้ำแมทถึงคุณต้องแมทเลือกจำไม่ค่อยได้เพิ่ม
คือเขาก็ว่าให้เข้าแบบอยู่กว้างๆมันนะนะคะ
กว้างๆครับ แคบๆถ้าว่ามีคนเลี้ยงได้ไหมก็มีคนเลี้ยงได้ครับ แต่ว่าการจัดการน้ำต้องดีก็คือโลกมันเกิดมาผิดพลาดตั้งแต่เล็กนะครับเหียงไม่มี
ห้างมันนะ
อ๋อที่ห้างห้างนี้นะ
อ้างกุดครับ แต่ว่าบัวนั้นจะอ้างสั้นๆนะบางทีมันอาจจะเปื่อยมั้งติดเกี่ยวมั้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหียงมันใช่ไหมครับ
ครับครับ
ยิกไฟตัวเมียมีอาวุธไว้ไอ้แท่งมันไม่ได้แท่งแบบแท่งให้รู้มันก็เคี้ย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 ออกไม่ค่อยได้ครับเนี่ยโผล่โบนู้นก็จะเป็นตัวนู้นกับตัวดำ
อืม
ต้องตัวครับพวกนี้ยังเป็นลายแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันเลย จะคลายกันแต่ว่าไม่เหมือน
นี่คืออาชีพอาชีพหลักเลยใช่ไหมคะอืม
โอ้ ผมก็มีทีมงานที่ทำกัน พอเราได้ตลาดมาแล้ว เราก็
อืม
แต่กุ้งวันต้องโล โอ้ต้องโลทุกวันครับไม่กินก็ไม่สมบูรณ์ก็ก็
มันไม่ชนเลยรู้นะ
ตายเลย ทำเยอะแต่ว่าพอลงทุนคาโบคาปลา
มันตุนมุ่นไม่ได้นี่ไง
ครับจม
กินนะ
อ่าต้องเล่สังเกตครับถ้าว่ามันจะตรงชงคนเงืองจะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะ
ไอ้ไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยแสดงว่ามันกินอยู่ถ้าว่าไม่กินนะมันจะให้ใจชาๆ
อ๋อ อืม
แต่บางบางอย่างว่าถ้ามันมันกินมันจะแบบนั่นน่ะนั่นนะครับ
กินแล้ว อ๋อ
แต่ต้องสังเกตตัวมันกันบางทีมันกรอบฟันก็มี
เออนั่นแหละค่ะเออ
ครับ นั่นนะเออมันจะกินต้องเล่ครับถ้าว่าเราให้อาหารตัวไหนแยกไว้กับเพื่อนนะก็ต้องเกตว่าไม่กินแล้ว ครับต้องเล่ว่ามันเกิดจากอะไรเนี่ยบอกว่านี่คือเราไม่สามารถเห็นได้ว่ากินไม่กิน
อ๋อ อ๋อ
ต้องต้องต้องเป็นบอสที่จอบ
อ๋อ
แต่ว่ายังไม่ยังไม่ได้ทำว่าถ้าจะทำโบสถึงติดจอบพอมันเล่ได้เล่ชัดว่ากินไม่กินทองไม่ทองครับ
อืม
ไม่ต้องห้ามมันก็ได้
เรียบมีต้องมีใบอนุญาตมั้งครับคือถ้าเลี้ยงเล่นเล่นน่ะเลี้ยงได้ขอไม่ไม่ผิดกฎหมาย
เดี๋ยวถ้าเรียกว่า